JK นำเสนอรถเก๋งราคาย่อมเยาให้ท่านได้รับชมกันนะคะ ท่านใดที่งบน้อยนะคะ หรือว่าท่านที่ต้องการรถราคาเบาๆค่ะ หลักหมื่นไปใช้นะคะ คันนี้เป็นรถ Toyota 3 ห่วงค่ะ ปี 95 เกียร์ออโต้นะคะ ราคา 35,000 บาทค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ รถบ้านพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ เครื่องยนต์ 1,600 ซีซีค่ะ เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันล้วน กระจกไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้าค่ะ สีสันดูดีนะคะ แอร์เย็นเพลงมีฟัง รถสภาพหน้าตาแบบเดิมๆค่ะทุกท่าน ไม่เคยชนหนักนะคะ เอกสารมีครบค่ะ ภาษีพรบปี 67 สนใจนะคะ 35,000 บาทเงินสดค่ะ พิกัดดูรถได้แถวโรงพยาบาลอยุธยานะคะ เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ถึงจะมีอายุหน่อยก็ไปตามราคากันค่ะ ท่านใดงบน้อยนะคะ เอาไปใช้วิ่งได้ค่ะทุกท่าน ไม่ร้อนแดดไม่ตากลมด้วยนะคะ สนใจโทรคุยโทรนัดเข้าชมตัวรถติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดล่วงหน้าและไปดูด้วยตนเองค่ะ ไปทดลองขับก่อนตัดสินใจนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ